นี่คือเกม minecraft แต่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับพวกม็อบได้ จะเป็นอย่างไร จะของจะโหดไหม ไปดูเลยครับผม เร่เข้ามา เร่เข้ามา โอ้ยขาเนื้อขายหมู โอ้โห เป็นไงของลูกค้าสนใจนะครับผม โอ้โห สีไก่ขนมจริงเลยเนี่ย เป็นไงพวกลูกค้ามองดิดูขายไม่ได้นี่ เป็นไงลูกค้าเต็มปึ้มเลยเอ้ยว่าแต่นี่เลยบอกว่าเนี่ยชอบดีกว่า นี่ไง ร้านค้าของวันนี้ สุดยอด ผลพลอยได้อันนี้เอาเนื้อไปกินด้วย แม่ มันสุดยอดจริงเลย เนี่ยถ้าเราเอานี่ไปทำอื่นก็คงจะดีมากเลยเนี่ย แต่เราคงไม่อยู่ที่การค้าขายกับเจ้า villager พวกนี้สิเนี่ย ว่าแต่มันต้องมีอะไรบ้างนะเอ้ยเฮ้ยนายโอ้ครับครับผมครับผมนายพอจะรู้ว่า emerald ทำอะไรได้อะ emerald เหรอครับเอาไว้แลกของไงครับก็ใช้แลกของแต่แรกมา ลองแลกกับพวกอื่นไงครับพวกหมูพวก skeleton อะไรเงี้ยมันได้เหรอได้สิครับผมอ๋อมันแลกได้ก็ดีสิแต่ทำยังไงอะก็ตามน้ำปามไปเดี๋ยวก็ได้ครับโอ้งั้นเหรอได้เลยเลยเอาล่ะมันแลกมานะที่นี่เนี่ยเอาสิที่นี่ไอ้ถ้าเราแลกกับ iron golem ดีสิ iron golem อ่ะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวนะทำไมเอ้ยนายเป็นใครนี่บักสมชายสมชายแม่วันนี้ระบบเป็นสมชายแม่ skin แม่ค้าไม่โหลดโถเอ้ยเอาละวิธีการทำน่าจะแบบต้องเก็บไม้แล้วก็ทำสิ่งอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกับ monster สีเนี่ยเอ้ยแลกเปลี่ยนกับพวกม็อบเหรอน่าสนใจ แต่ตัวมีอะไรบ้างเนี่ยอย่าแลกเปลี่ยนเลยเอาล่ะเอ้ย piggy โอเคมาทำการที่ craft ดีกว่ากล่องครับวางตรงนี้แล้วก็เป็นกล่องฮึบนี่แน่แล้วก็มันวางไว้ปุ๊บใช่ไหมปุ๊บนี่ไงกลายเป็น trading item โอเคเดี๋ยวลองสิเจ้าหมูน้อยขอแลกเปลี่ยนหน่อยไหม โอเควิ่งเร็วไหนเล่นอะไรโอ้เป็นอะไรอ่ะเอ้าอะไรเป็นเนื้อหมูโอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยซีมร่อนอะไรเป็นพริกซอสเฮ้ย ดาหมูขอบคุณมากเจ้าหมู <laughs> ในดาหมูดูหน้าดิหน้าโคตรจิ้มลิ้นอ่ะโคตรยอดเลยเดี๋ยวนะความสามารถคือสามารถ drop fruit มาใช้งานอ่ะ ตีดีอ่ะขอตีตอนนี้ดีกว่าตอนนั้นน่าจะว่าไม่ได้ว่าแลกของใช่ไหมคนจะหมูปุ๊บ เฮ้ยบ้าเอ้ยถ้าเราสามารถฆ่า monster นี้ได้โอ้โหมัน drop ของดีโคตรเยอะโอ้โหอย่างนี้ธุรกิจเรารุ่งเรืองแน่ๆเลยเพียงแค่หมูตัวเดียวโอ้โหสุดยอดแต่น่าจะหมูแล้วนะวัวหรือเปล่าวัวไม่ได้แฮะนั้นเดี๋ยวเราไปนี่หว่านี่ iron golem ใช่ signature หลักเลย iron golem อยู่ไหนขอหน่อยขอหน่อยโอ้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 จบโอเคได้หรือเปล่าฮึบโอ้แลกได้ไงได้ไงอะแลกไงขอแลกหน่อยแลกหน่อยเอ้ยนี่ไงแล้วโอ้อะไรอะ iron launcher เฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ยเฮ้ยปืนโอ้เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมการแลกเปลี่ยนกับพวกม็อบดีจังเลยโอเคโอ้ไหนสิพอสามารถเลยสามารถยิงได้เหรอยิง โอ้ว้าวอะไรอ่ะเฮ้ยมันยิงปืนออกมาก็จะกลายเป็นเหล็กอ่ะโอ้โหว้าวโคตรเจ๋งเดี๋ยวนะยิง monster โอ้โห โอ้ยเจ็บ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 แต่โอ้แต่ว่าโอ้ยสุดยอดมากเลยนึกภาพนี่สุดยอดเลยแม่นอกจากหมูแล้วก็เลงเนี่ยมันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพวก monster ต่างๆใช่ไหมแล้วเราจะถามว่าเรื่องไหนดี ไม่แน่ใจเฮ้ยแต่ไก่จ้าดีไม่ว่าเสียงใครขอได้เปล่าได้ไหน ไหนสิไก่จ๋าได้อะไรเอ่ยอะไรอ่ะเป็นเนื้อไก่ขนแกะเอ้ยขนแกะอะไรขนไก่แล้วก็มีเลยเนี่ยพาราเซตามอนเอ้ยพาราอะไรอย่างอร่อยเป็นเรื่องซูชิปะไหนสิว้าวว้ายอร่อยเลยโอ้จากสิ่งนี้แหละมันตามหาของได้ง่ายขึ้นเอ้ยลงได้ง่ายเลยโอ้ยเรื่องฟูชีพทีนี้ไม่ต้องกลัวตกตายละเฮ้ยเจ้าพวกนี้ก็แลกของดีกันเนี่ยเอาละต่อไปแกะจ๋า โอ้มีแกะเอาเขียนไหนซิแกะอะไรอ่ะ sheep mouth ปากแกะเลยนะมีเนื้อแกะและขนแกะแล้วก็ sheep mouth คืออะไรอ่ะเขาสามารถในการ <laughs> ดูดิมันมีฟันด้วยอ่ะเอ้ยถ้าเรากินเนี่ย อ๋อคือกินหญ้าแล้วเพิ่ม <laughs> อ๋อทีนี้คือถ้าเรามีบล็อกหญ้าไหนแล้วก็กินปุ๊บเราจะเป็นถ้าเป็นอมตะเดี๋ยว ก่อน อะไรวะน่ะ <laughs> เอ้ยหายไปเลย <laughs> อุ้ยบ้าทีเดียวโอเคตอนนี้เราก็มีแทบครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมเอาละแล้วอยากได้ไอเดีย47มันโอเคต้องไปตามหา monster เสียเนี่ย ต้องลง dungeon มีที่ไหนสักทีนะฮะเอาละเดี๋ยวเราตอนคืนดีกว่าเอาละตอนคืน ตอนคืนแล้วโอ้โหเรือทันใจยังกับดีดนิ้วได้มาก็ดีดนิ้วนี่หว่า <laughs> เอาล่ะเราต้องตามหาเจ้าน้อง creeper แต่ตอนนี้เราต้องไปทำของเพิ่มอีกปั้นเชียวเพื่อแลกเป็น trade ว่าหวังว่าต้องค้าไม่ดีนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนน้อง creeper บึ้มบึ้มเราโอเคมาขอตัดไม้ก่อนพูดน้อง creeper อยู่เกยไก่นะเฮ้ยใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มตอนนี้เราก็แค่ต้องการทำกล่องก่อนสักครู่นะฉันรู้นะอยู่นี่เพื่อนฉันรู้ โอ้ยใจเย็นก่อนดีให้แลกของกันได้ไหม มาไม่น่าพอเอาอีกตอนหนึ่งได้มาสัก 4-8 อันก็ได้โอเคต่อไปคือต้องแลกเดี๋ยวเราแลกของดีก่อนโอเคมีปืนยิงก็ได้กันได้แบบหนึ่ง โอเคมากลายเป็นที่ได้เปลี่ยน emerald เอ้ยที่ได้เปลี่ยน trading item โอเคมาตามหาดีกว่าไหนสิเจ้าเดี๋ยวขอขึ้นฟึบปิ้นอึบแล้วไงจะตอนเป้าหมายเรานี่แน่ไหนขอเลย เอาละได้เปลี่ยนหน่อยได้เปลี่ยนแลกเปลี่ยนเปลี่ยนดิเปลี่ยนแลกเปลี่ยนดิเออร้อยโอเคฮะแลกเปลี่ยนได้ฮานูโอ้ machine bow เมื่อกี้แลกกระดูกกับฮานูได้แต่ สู้สู้โอ้โห ความสามารถคือในการยิงธนูรัวๆโคตรเจ๋งเลยโอ้ skeleton เยอะมากเลยแต่ลองตามหา creeper อ่ะเอ้ย creeper ใน creeper คือ creeper น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนี่นั่นไงเยอะเลยเอาละภารกิจล่อ creeper มาระบาดนาวเริ่มได้8 อันเหรอพอปะเนี่ยพอแหละมาแล้วมา creeper ขอแลกของหน่อย โอ้โอ้ยไม่ โอ้ โอเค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  creeper creeper เอ้ยใหญ่มึงระเบิด creeper ขอหน่อยไอ้โถ่เอ้ยได้ไม่ได้โอ้ย เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยมันอยู่กลางน้ำเหรอป้าจริงเชียวไม่ได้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 แลกไม่ได้แลกไม่ได้ creeper สักตัวได้ไหมขอร้อง creeper ฮึบ ได้หนึ่งตัว เฮ้ยพวกแกมันเกะกะเลยเกะกะจริง เอาไม่ เอ้ยอยากเกะกะได้อยากเกะกะได้ไหมอยากเกะกะได้ ไหม เอาเบ้า กินก่อนกินหญ้าก่อนหญ้าก่อนแล้วก็เอาฮานูมาฮานูฮานูฮานูเห็นนี่โอ้ยโอ้ยกินหญ้า กินหญ้าก่อนเอาละฮึบ มัน อ่ะนี่ได้เอามาเข้ามา baby come on girl ได้หน่อยแลกไม่ได้ โอ้มันวิ่งเลย โอ้มันวิ่งเร็ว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  แลกหน่อยนี่ ฮึบว้าว เผยแรกหมดเลยหน่อยแน่ creeper ไม่อย่าบึ้ม บึ้มใช่ไหมบึ้มโอ้โห เมื่อกี้มือลั่นแหม แลกหมดเลยโอ้โอ้อันเดียวก็พอแล้ว หมดจบละธุรกิจเราอุตส่าห์ขายขนมปังมามากกว่า5 ปี จบพอกันเนี่ยโอ้ยเอาละเขาว่าคนนี่เลย creeper pickaxe ไหนลองสิโอ้ คือขวดระเบิดอ่ะโอ้โคตรเจ๋ง ถ้าเราถือคลิปนี้อยู่ก็เดี๋ยวบังอาจมากนะนี่ไงบังอาจเอาแล้วคืนมานะเว้ยจะคืนหมดเลยโอ้ย แต่การเล่นเปลี่ยนพวกนี้เจ๋งเลยกินมีแกะเพื่อกินหญ้าแล้วมี Iron Launcher เพื่อยิงศัตรูให้บินตุ้มตามเลยแล้วก็โอ้นั่นแหละแต่มันเสกเลยแต่คือดีมาก แต่นี่คือสิ่งดีต่างหากล่ะฮะ มันก็คือนี่ไงถ้าเราขุดเลยปุ๊บประเด็นคือถ้าถึงเนี่ยมันไม่โดนระเบิดไง ปึ๊บ เฮ้ยอย่างนี้ก็หาไปได้ง่ายดิเฮ้ยเอาล่ะได้เวลาตามหาไปแล้ว ฮึบ โอ้ลงมาอึบอึบเอา มันขุดแร่ไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะขุดขึ้นได้โอเค อึบ <laughs> เราก็เริ่มขุดมาเยอะเลยโอ้แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเลยแต่ก็โอเคถือว่ามี ที่ขุดระเบิดไว้ขุดเหมืองดีๆนะ <laughs> ก็ถือว่าเอาไว้หนีได้หมดนะแต่ว่าแต่จะคือไงวะเนี่ยไอ้